โดนแล้ว โดนแล้วครับตัวแรกนะ นี่ไงโดนแล้ว นี่ไงโดนแล้ว โดนเหยื่อน้ำเช้าเฉยเลย อ่ะ จนได้ครับตัวที่ห้า สวัสดียามเช้านะครับท่านผู้ชม เช้าอันแสนมืดครึ้มนะ <laughs> วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำนิดนึงนะครับ เรามากระพงบุฟเฟ่นะครับ ที่บ่ออินเตอร์นะ เราก็ไม่เคยมานะครับ บ่อนี้นะ ผมก็มาครั้งแรกนะครับ ก็มากันก็มีคนพอสมควรนะครับ วันนี้นะฟ้าครึ้มๆนะ แต่เราจะรอดหรือเปล่านะครับ ต้องไปลุ้นดูนะ ไปลุยกันดีกว่าครับผม นะครับนี่ มาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะตกนะ ก่อนที่จะเริ่มน้ำเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดน้ำเช้าของผมนะครับ จะเป็นรอกแอนเทเลสนะครับ ปี 2019 นะ แล้วก็คัน weight 820 นะครับ แล้วก็คัน spin นะครับ ก็รอกอาบูนะครับ คันก็เป็นคัน weight 87 นะครับดูคันนี้นะ คัน spin นะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับงานเก็บผมนะ ไว้คอปลั๊กนะครับ ก็เป็นรอกอาบูนะครับ คัน weight 6-10 นะครับ ของเฟนวิกนะ คันนี้นะ แล้วก็เหยื่อของเรานะครับ เหยื่อน้ำเช้านะ ก็จะเป็นตะกั่วนะครับ เป็นหัวจิก ปลายางหัวจิกนะครับ 3 นิ้วนะ แล้วก็ตะกั่ว10 กรัม 7 กรัมนะครับ ผมก็จะเตรียมไว้2หัวนะครับ ผมเตรียมไว้2น้ำหนักนะครับ ของหัวจิกนะ ก็ แล้วก็อีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วนะ เริ่ม8 โมงนะครับ สำหรับบ่ออินเตอร์นะครับ ก็จะเป็นค่าคัน600 บาท ปลา300 โลนะครับ ลองไปลุ้นดูนะ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะ ฟ้าก็ปิดนะครับ คือที่จริงอ่ะฝนมันตกมา บ่อยครั้งแล้วนะครับ ฝนมันตกมาบ่อยครั้งแล้วนะ เพราะว่าที่จริงมา2 อาทิตย์ได้แล้วนะ คือฝนก็ยังไม่หายนะครับ พายุน่าจะเข้าแหละ แต่ไงอาจจะอากาศปิดอย่างนี้ อาจจะดีก็ได้นะ ของไม่แน่ไม่นอนครับ ของในน้ำนะ วันนี้เราก็นี่เลย รองเท้าใส่ไม่ได้ครับ ต้องถอดอย่างเดียวครับ ถ้าใส่นี่ก็คือ ไม่ต้องถามถึงนะครับเท้าโรคเท้าช้างถามหาเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มแล้วนะ เอามา หมายแรกนะครับ หมายแรกนะครับท่านผู้ชม จะเป็นยังไง อุ้ย มันแนบเฉยๆครับท่านผู้ชม ไม้แรกเราไม่มาเลย เรายังไม่โดนเลยนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ยังเงียบอยู่เลย สภาพอากาศแบบนี้ รู้สึก จะ ร่อยหรอซะเหลือเกิน โดนแล้ว โดนแล้วครับตัวแรกนะ แรกเรามาแล้ว อย่าไปรหัสดิ จะไปรหัสทำไม <laughs> หูปลาแรงดีครับท่านผู้ชม ผมล้างออกจากรหัสนะ ครับ ปลาตัวแรกของเรานะ หาแล้ว อุ้ย เกี่ยวกันหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ เหมือนปลามันกัดแบบตุ๊กตักตุ๊กตุ๊กแล้วมันเหมือนผมขนาดผมส่งนะเหมือนมันไม่เอาอ่ะ
เกี่ยวก็ต้องตึงๆไว้
ใช่ ไงอุ้ยหลุด แม่งเอ้ยหลุดเฉย เราก็ได้เวลาเริ่มเก็บแล้วนะครับ ก็ใช้ชุดเก็บแล้วกันนะครับก็ลองปลายางก่อนนะครับปลายางหัวจิกนะปลายางตัวเล็กกว่าเดิมนะ ลองกอดูก่อนนะครับ น้ำเช้าเราก็ได้แค่ตัวเดียวเองนะ โอ้วันนี้เงียบเหงาหาวนอนเลย ฝนก็ปล่อยๆนะครับไม่ได้เดือดฝั่งนี้นะไปเดือดฝั่งนู้น เราก็ต้องไปกอเก็บมาให้ได้แล้วกัน เดินแบบจุงเอานะครับก่อนนะ จุงเหยื่อก่อน จุงเหยื่อมาช้าๆนะครับลองไล่หา action ดูนะ เราก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆนะ เผื่อเจอนะครับ
พวกเหยื่อปลดหมัก ก็พวกเหยื่อคนเหยื่อคนสัตว์
นี่ไงโดนแล้ว ปลายาง โดนแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วนะ ปลากอรอไม่นาน <laughs> กัดใกล้ๆเลยนะเมื่อกี้
เข้าแล้วนะ หนีเนี่ย
โอ้โห โอ้ ด้านข้าง ครับ ตัวที่สองเรามาแล้วนะ
มาไกลๆนี่หน่อย
ตัวที่สองนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
แก้ม
มันมาตบข้างๆเนี่ย <laughs> เข้าแก้มเลย
ใช้สูตรเฉย มันต้องใช้สูตรเหรอ
นี่ครับมาแล้วนะครับ เข้าแก้มนะมันมาตบด้านข้างนะ เรียบร้อยเลย ไปลุยกันต่อครับ กดไว้ก่อนนะ ปลายางมาเช่นเคยนะ โอ้ ครับ ตัวที่สามแล้วนะ แล้ว ตัวที่สามตัวที่สามนะครับ นี่ อุ้ย เต็มปากเลยนะ เต็มขอบปากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ใสสวยนะ กินไกลซะด้วยตัวนี้นะ โอเคครับ
มันติดแล้วมันก็จะติดเรื่อยๆที่วัวเนี่ย พอเปียกปุ๊บไอ้พวกนี้มันก็จะติดเรื่อยๆ
นี่ไงโดนแล้ว โดนเหยื่อน้ำเช้าเฉยเลย <laughs> ปลายางครับ3 นิ้ว <laughs> ก็น้ำเช้าเป็นไงล่ะ <laughs> โดนแล้วครับท่านผู้ชมเอาเหยื่อน้ำเช้ามาเล่นนะ เรียบร้อยเลย ตัวที่สี่นะ <laughs> เหยื่อน้ำเช้ามากัดเลยครับ3 นิ้วนะ นี่ ปลายาง3 นิ้วนะครับท่านผู้ชมนี่กัดเลยนะ เรียบร้อย ผู้ชม ตึงไปเลย
ปลาย่างครับเข้า
กระแลน
เข้าแล้วเข้าแล้ว ออกมาแล้ว
น้าศักดิ์อุ้ย
หลุดไปแล้ว
เสียดายเลย มันน่าจะติดมินอะ เฮ้ยตัวที่5ก็ไม่ได้เลยเนาะ หลุดหน้าสวิงเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย
ไม่ไกลด้วยนะ
กัดใกล้ๆครับ อุ้ย ตึง ตึงหนึ่งแล้วก็หายเลย ปักเลย ขอจนโดนครับปักนะ อะ จนได้ครับตัวที่5นะ
คิงดอมไหมนะ
ใช่คิงดอม ที่เหมือนเชอรี่อ่ะ มาแล้วครับกินปักใหญ่แล้วนะ ตัวนี้นะ นี่นะ ฮะปักใหญ่เรียบร้อยนานาเขาก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เหลือเราไม่กี่คนนะ แต่คนตกไม่กี่คนนะครับนี่ก็เริ่มกลับกันแล้วนะก็เริ่มบ่อเริ่มว่างหมดแล้วนะ <laughs> เรามีไม่กี่คนนะ ลองหาไปเรื่อยๆครับนี่ก็เย็นแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็เก็บของแล้ว ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้ว ครับก็ถึงยามเย็นแล้วนะครับก็ได้เวลากลับบ้านนะครับนะ วันนี้เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับลุยมาทั้งวันนะได้เหนื่อยเลยนะ ก็มาชมผลงานแล้วกันนะครับมาชมผลงานนะ สำหรับของเรา5แต้มนะแต่อันนี้รวมกับของนาฟ้านาฟ้าซื้อด้วยนะซื้อปลาคนอื่นด้วยนะครับแต่ของเรา5แต้มนะ ก็เลยดูเยอะๆหน่อยนะครับนี่เห็นปลานะครับนี่ ปลาทั้งหมดของเรานะครับผมอยู่ในนี่5ตัวนะ ก็ได้ พอสมควรครับวันนี้ ก็ เหนื่อยนิดหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงทริปหน้าเราจะไปไหน กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเราจะไปลุยกันที่ไหนนะครับหรือจะไปลุยช่อนหรือกระพงนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบาย